สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยุทงหน้าคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันเก็บของไปขายคือเก่าพี่น้องจ้า เก็บของนำสวนไปขายคือเก่าค่ะ แดดฮ้อนหอนพี่น้องจ้า เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอแพ็คของให้คุณยายไปขายพี่น้องจ้า แพ็คของช่วยคุณยายนะคะ คุณยายไปตลาดเมื่อวานพี่น้องจ้า เมื่อวานมนิสาบ่ได้ไป เมื่อวานคุณยายไปตลาดค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องจ๋าว่าได้หยังไปตลาดมั่งมื้อนี้ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งว่าได้อะไรไปตลาดนะคะ ไปดูกันเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งน้องสายเพิ่นไปเลาะเห็ดพี่น้องจ๋า เท่าหมดเห็ดตับเต่าเห็ดเพิ่งถาม เห็ดตับเต่าเห็ดเพิ่งทามเบิ่งพู จนเป็นเสือหมดละ จนเป็นเสือหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเสียดายเนาะ มาตอนมาตอนไปเห็นหั้นนะคงสิตั้งสงบสงบอยู่ เบิ่งพู เท่าหมดละ เท่าหมดแล้วเท่าหมดแล้ว สามดอกอยู่พี่ อยู่ตะกร้าพี่อีก เห็ดเพิงเทา มันกินได้อยู่บ่เนาะ มันเป็นสปอร์มันละพี่น้องจ้านี่ สปอร์เห็ด เอาไว้เฮ็ดอันเสือมัน เอาไว้ขยำขยำใส่อันใส่น้ำเอาไว้แส่เฮ็ดเสือมันเนาะ โอ้ถ้าไปเบิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เสือเบิ่งเอาโลดนี่ น้องชายเพิ่นข้ามมันไป อันนั้น ตกเบ็ด ไปใส่เบ็ดเพิ่นเห็นเพิ่นแล้วก็เก็บมา นี่ ได้มะนาวมะนาวอยู่ตลาดก็แพงแพงพี่น้องจ้าห้าหน่วยยี่สิบบาท ได้มะนาวนี่เด้อ มะนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆ แล้วก็ได้หมากบวบ หมากบวบเม็ดพี่น้องจ๋า เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะเอาให้บวบเม็ดให้ดูหมากบวบงามงาม นี่ หมากบวบเม็ด ยังหนุ่มอยู่ เป็นหมากบวบเม็ดพี่น้องจ๋า เตรียมใส่ถุงสิไปตลาดพี่น้องจ๋า เตรียมใส่ถุงจะไปขายตลาดแล้วค่ะเตรียมแพ็คของให้น้องจ๋า หมากบวบหมากนาว ได้หมักบวบได้หมักนาวเห็ดอันจักคุณยายจะเอาไปบ่เอาไปเห็ด จักคุณยายจะเอาไปหรือเปล่าเห็ด นี่ไปเก็บมื้อเช้าพี่น้องจ๋าได้น้อยเดียวนึง ได้น้อยเดียวมันเศร้าออกล่ะฝนมันทิ้งสวงเนาะ ฝนทิ้งสวงมันก็เลยเศร้าออกได้เห็ดเพิ่งหวาน เห็ดเพิ่งหวานแล้วก็เห็ดอันเพิ่งสาดพี่น้องจ๋านี่ เห็ดเขาฮ้องว่าเห็ดต้นสาดเห็ดต้นอันนั้นเนาะ เห็ดเพิ่งตระกูลเห็ดเพิ่งหมดเลยอ๋ออย่างอันนี้ อันนี้มันคือเป็นแบบนี้ นี่ เอาแปลกประหลาด ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะคะ เห็ดอะไรล่ะคะ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งมีดอกแค่เล็กๆน้อยๆพี่น้องจ๋าของอยู่ในถุงของอยู่ในถุง ของอยู่ในสวนนี่แหละ ดอกแคได้สองถุง แล้วก็หมากถั่ว แล้วก็สิพาไปเบิ่งอัน นี่ได้ผักหวานนำพี่น้องจ๋า ผักหวานนี่เพิ่นเก็บมาส่งผักหวานนี่ ลุงเพิ่นเก็บมาส่ง นี่ ผักหวานงามงาม ผักหวานอย่างสวยเลย จักโลนี่เบิ่งมึงเด้อ โลละร้อยห้าสิบบ่หรือโลละสองร้อยบุคุณยายซื้อ อึ๊บ กิโลหกกิโลครึ่งพี่น้องจ๋า ของไปตลาดก็บ่เอาไปหลายดอกพี่น้องจ๋า นี่ไงได้กล้วย ได้กล้วยสี่ห้าหวี อืม เสื้อเห็ดคุณยายเดี๋ยวนี้ คุณยายกำลังหาไม้ปลูกเห็ดอยู่ เกษตรเพิ่นเอามาให้พี่น้องจ๋า เกษตรเอาเชื้อเห็ดมาให้ นี่ล่ะพี่น้องจ๋าของไปตลาดมื้อนี้ ไม่เยอะนะคะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ อืม เอาไปเมื่อวานนี้ก็ยังบ่หมดพี่น้องจ๋า นี่เดได้อันนี้ ได้หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งกะลกเอาอยู่ในสวนเจ้าของเลยได้มื้อละสองสามกำหน่อไม้ฝรั่งงามงาม อืม กำละสิบบาทเอ้ยกำละสามบาท กำละยี่สิบบาทพี่น้องจ๋า อันนี้สงสัยคุณยายหากะลกมันสิมัดใส่กัน ได้สองกำสี่สิบบาท หน่อไม้ฝรั่ง ลกเอาอยู่สวน แล้วก็มีมักอันนี้ล่ะพี่น้องจ้านี่ มักไอ้เขือยาวแล้วก็มักถั่วปีแล้วก็ ไอ้ ผักขะแยงหน้ากับผักอันอีตู่ ของไปตลาดพี่น้องจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ่งของไปตลาดคุณยาย ของไปตลาดคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ